มีแขกโรตีที่มาจากอัฟกานิสถานปากีสถานเต็มบ้านเต็มเมืองตอนนี้มาจากไหนมายังไงและเราจะรู้ได้ไงครับว่าอัฟกานิสถานตอนนี้ที่กำลังหนีกันมาเต็มที่เนี่ยส่วนหนึ่งจะไม่หนีเข้ามาในไทยก็ในเมื่อคนของเขาเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในประเทศไทยเห็นไหมครับที่ภูเก็ตมีผู้ว่าเป็นมุสลิมแอบเอามุสลิมต่างด้าวเข้ามาทุกวี่ทุกวันยามโควิดมันยังขนกันมา นี่ไงครับถึงต้องไปสร้างมัสยิดรองรับทั่วบ้านทั่วเมืองก็เพราะนี่ไงฮะคนเหล่านี้เคยออกมาทำการอะไรที่เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายกับบ้านเมืองเราบ้างไหมครับเคยมีไหมครับท่านผู้ชมที่มุสลิมเหล่านี้ออกมาแถลงข่าวตอบโต้ออกมาแถลงข่าวคัดค้านออกมาแถลงข่าวไม่เห็นด้วยที่มุสลิมเข้ามาในประเทศมากมายมันจะเห็นด้วยยังไงล่ะครับก็ที่ผมพูดว่าศูนย์มาสกัดยะลาที่เข้ามาหลายแสนคนถึงเวลากลับมีใครไปตรวจสอบไหมนะครับว่ากลับไปกี่คนนายวันนอเนี่ยเป็นแม่งานไม่ใช่เหรอครับคราวนั้น แล้วมุสลิมคนอื่นก็ไม่เคยที่จะปริปากไม่เคยที่จะพูดเพราะฉะนั้นพี่น้องคิดว่ามุสลิมเหล่านี้คิดว่าเราโง่นักเหรอครับที่ไม่รู้ว่าขบวนการนี้มันคือขบวนการอะไรชายแดนใต้บ้านเราเนี่ยคงอย่าคิดว่ามันจะไม่เกี่ยวข้องกับตาลีบันมันจะไม่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุรุนแรงในโลกในเมื่อมุสลิมบิ๊กมุสลิมเหล่านี้บางคนมีตำแหน่งใหญ่ผมคิดว่านโยบายครองโลก นโยบายยึดเอเชียนโยบายยึดไทยเนี่ยเมื่อเขาไม่ได้ทำเล่นๆ ใครล่ะที่จะมีศักยภาพที่จะขับเคลื่อนนโยบายให้ไปตามเป้าหมายได้ไม่งั้นตาลีบันเนี่ยมันไม่ประกาศหรอกต่อไปทั่วโลกเนี่ย จะต้องใช้กฎหมายอิสลามเพราะฉะนั้นเราดูที่ประเทศไทยสิครับเราถึงได้เห็นปรากฏการณ์การขยายมัสยิดไปทั่วทุกจังหวัดแผนตาลาตีตำปงระบุชัดเจนว่ามีเงินสนับสนุนและนายวันนอเป็นคนรับเงินนายวันนอรับเงินจากใครก็ไม่รู้นายวันนอมีญาติเป็นสุลต่านรัฐกาลันตันนายวันนอมีตำแหน่งประธาน โอ ไอ ซี ภาคพื้นเอเชียตะวันออกนายวันนอเป็นประธานรัฐสภาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วเป็นรัฐมนตรีคมนาคมและตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติแล้วออกมาปลุกปั่นคลิปที่พูดก่อนเลือกตั้งสงครามครั้งสุดท้ายและล่าสุดคลิปที่อปปสกำลังแชร์ตอนนี้คือคลิปที่เรียกร้องให้เด็กเยาวชนออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์เมื่อนายวันนอขยับขับเคลื่อนถามว่าองคาพยพของมุสลิมกลุ่มวาดะองคาพยพของบิ๊กมุสลิมทั้งหลายทั้งนักการเมืองระดับชาตินักการเมืองระดับท้องถิ่น เครือข่ายนายวันนอเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกันไหมครับเมื่อไปในทิศทางเดียวกันทิศทางนั้นไปไหนครับท่านผู้ชมคิดว่าไปไหนสงครามครั้งสุดท้ายอย่าลืมนะครับตอนนี้นายวันนออายุเท่าไหร่ถ้าใครเห็นนายวันนอใกล้ๆก็จะเห็นถึงความอ่อนล้าอ่อนแรงแต่ยังมีใจที่สู้อยู่ตั้งใจที่จะทำสงครามครั้งสุดท้ายเนี่ยให้สำเร็จแล้วสงครามครั้งสุดท้ายของวันนอเนี่ยมันจะเป็นผลดีต่อประเทศไทยหรือเป็นผลร้ายต่อประเทศชาติของเรามันเป็นผลดีแน่นอนสำหรับมุสลิมมาลายู แต่มันจะเป็นผลร้ายสำหรับประเทศไทยมุสลิมที่เป็นทหารเนี่ยเขาเริ่มเห็นภัยและเขารู้สึกว่าสิ่งที่ ผู้นำมุสลิมไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือผู้นำศาสนาดำเนินที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการหลอกชาวบ้านที่นับถือศาสนาอิสลามหลอกเยาวชนที่ยังไม่รู้ประสีภาษาเนี่ยให้เป็นเครื่องมือของตัวเองเนี่ยเขาเริ่มรู้เมื่อเขาเริ่มรู้เขาก็เริ่มที่จะออกมาด่าทอกันเองกับมุสลิมด้วยกันนายบุราเฮงบอกว่าไม่มีใครหลอกชาวบ้านได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะชาวบ้านรู้ทันและขบวนการถึงได้เล่นแบบนี้พอคนในขบวนการสำนึกผิดรู้ทันกับสิ่งที่ขบวนการให้ใช้คิดจะถอนตัวก็ตามมาเอาชีวิตเขาอีกนี่เหรอที่บอกว่าทำเพื่อศาสนาทหารคนนี้พูดถึงขบวนการ บี อาร์ เอ็น ที่ตามฆ่า บี อาร์ เอ็น ด้วยกันที่รู้ว่าถูกหลอก